มังกรเชื้อคนไทยสายจีน แล้วก็คือถิ่นมาเลเซียในแถบนี้ เป็นดินใหญ่ขยายมาจนเป็น เผ่าพันธุ์ที่อยู่ใน เมืองไทย เมืองไทย ก็ข้างในแต่ก็มีทางขึ้น ขึ้นด้านนี้ได้ เป็นการขึ้นสู่ องค์พระแม่กวนอิม ถ้าเรียกพระแม่กวนอิมจะเรียกพระพ่อก็ไม่ได้อีก เป็นโพธิสัตว์ แต่ว่าก็ตามหลัก ของการ การ ที่มีเถรวาทบวกกับมหายานนะ เถรวาทก็กลายเป็นว่าผู้ที่ เป็น พระโพธิสัตว์จะไม่เป็นผู้หญิงไม่เป็นเพศหญิง แต่ว่าของมหายานก็เป็นอะไรก็ได้ ให้แต่ทำประโยชน์ แม่กวนอิมก็จะปราบแต่ ปราบของเข่งเจีย หรือของลิงนะหัวใจของพระถังซัมจั๋ง จะเป็นอารมณ์นะของ อะไรของใครบ้างซัวเจ๋งเป็นกามารมณ์เป็นความหลง ตือเป้ยไก่เป็นกามารมณ์ แล้วก็มีปีศาจ <laughs> มีพญามารอันนี้ก็จะเป็นการ เรียกว่าผสม เรื่องราวแล้วก็หาแง่มุมที่ เป็นทางที่ดีแม่กวนอิมก็ปราบ จิตใจได้ให้เกิดความสงบได้ สงบก็คือ คนที่เป็นหัวใจอาจจะ ดิ้นรนอาจจะพลุกพล่านอาจจะ เป็นตัวปราบอาจจะใช้วิธีการ หลากหลายอย่างเรื่องของ พระแม่กวนอิมนะและครั้งนี้ก็ เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าของอันนี้ก็เทพเจ้า เทพเจ้าเป็นเซียนนะ ถ้าเป็นคนจีนก็เรียกว่าเป็นเซียนเซียนก็คือผู้ที่บรรลุ ศิลปศาสตร์ขั้นสูง ตามลำดับ จะมีแปดยอดเซียนของเขา แปดเซียนจะมีต้น โป๊ยเซียน <laughs> เทพไทยโป๊ยเซียนเมื่อก่อนก็คนไหนอยาก ดูหวยก็จะไป ไป ดูจากต้นโป๊ยเซียนให้หวยได้ ก็จะ พืชจากประเทศจีน อันนี้การก็มี เซียน เซียนก็คือในความเป็น character ของเขาหลายๆอย่าง มีดาบบ้างมีพิณบ้างมีดนตรี การผสมประสานองค์ความรู้ ตามคนที่ชอบ ชอบยังไงก็อย่างนั้นแต่คนมหายานก็จะมีการเผา เผาพวกของ คล้ายๆกับ กัญชาเครื่องบูชานะมีบ้างนะที่ในอินเดียก็จะมี ตัวที่เขาใช้จุดให้เกิดควัน เกิดอะไรต่างๆเพื่อเป็นการบูชา เป็นการบูชาอันนี้ก็ตัวหงส์ อันนี้ก็หลากหลายนะอันนี้ก็ต้องศึกษา แก้วมังกร แก้วมังกรก็กลายเป็นพืชชนิดหนึ่งได้เหมือนกัน คนจีนก็หาวิธีต่างๆเนี่ยแม่กวนอิม ก็มีกระตุกน้ำอมฤต น้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่ลักษณะก็เป็นสตรีนะก็เหมือนแม่ แม่ที่มีพระคุณต่อลูกอย่างมากมาย แต่ถ้าเป็นพระพระก็จะเป็นรูปหนึ่งในรูปลักษณะของ ผู้ที่ คอยเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษา อันนี้ก็จะมีเด็กก็จะกลายเป็นรูปของแม่เด็กก็มี รูปของแม่ผู้ที่ทำการสักการะบูชาแม่ ให้บูชาพระแม่แม่ก็จะอวยพร ในสิ่งต่างๆก็ในศาสตร์หลายๆศาสตร์ผสมผสานนะจึงจะเห็น เนื้อแท้ เห็นรูปลักษณ์เห็น เชิงประจักษ์ในการสร้างขึ้นมา แต่เราก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าอย่างเทพเจ้า เทพเจ้าของอินเดียบางองค์ก็เมาทำไมเมาเพราะว่า คนที่บูชาชอบกินเหล้าก็บูชาด้วยความเมาก็มี แม้แต่ของพระศิวะเองก็เมาเหล้า กินเหล้าแล้วก็มีเมียเยอะเหมือนกัน ตั้งแต่นางสตรีสตรีสตรีไม่ที่มีรอเรือนางสตรีนี่ คือตายยกไปให้ฤาษีชุบชีวิตให้ ท่านไม่ชุบชีวิตให้ก็เลยเกิดเป็นว่าถ้าสามีตายภรรยาก็ ต้องถูกเผาตายไปด้วยเรียกพิธีสตรีแล้วก็มาอุมาเทวีแม่คงคาก็เป็นเมียพระศิวะอะไรทำนองนี้หลายแง่หลายมุมนะเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องของ สิ่งที่เราจะต้องศึกษาที่มาที่ไปและเพราะอะไร คนจึงสร้างอะไรขึ้นมาเทพเจ้าเพื่อเป็น ที่พึ่งเพื่อเป็น คนได้ติดตามแม้แต่เทพเจ้ากวนอูนี่ก็เหมือนกันอยู่ในสามก๊กนะเป็นอยู่ในอีกฝ่ายหนึ่งของโจโฉ เองโจโฉเองก็เป็นศัตรูแต่ว่าโจโฉเคยมีพระคุณต่อ เทพเจ้ากวนอูนะกวนอูเนี่ย พอครั้งหนึ่งก็คือฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่ง ได้ให้ กวนอูเนี่ยเข้าไปดักจับ ในสถานที่ที่จับของโจโฉได้แต่ก็ไม่ฆ่าไง ก็ไม่ฆ่าก็ถือว่าเป็นผู้มีความกตัญญูสุดท้ายก็มาสร้างเทพพระเจ้ากวนอูได้ต่อ ที่มาเยอะแยะมากมายถ้าเราศึกษาเรื่องเหล่านี้เยอะแยะแต่นั้นนี่ของแม่กวนอิมนะครับคนจีนก็ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วกันนะเป็นแม่ ผสมประสานเทพเจ้ากับแม่ แม่ก็คือคอยช่วยเหลืออันนี้แม่กวนอิมก็จะโดดเด่นในเรื่องของพระถังซัมจั๋งที่ไปอัญเชิญ คัมภีร์มาจากอินเดียนะประมาณปีหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าประมาณนี้แล้วก็เลยมีลิงที่ดื้อๆด้านๆก็เรียกหัวใจคนนี่แหละหัวใจของพระถังมันดื้อมันพระถังซัมจั๋งเนี่ยเดินผ่านภูเขาหิมาลัยได้คนเดียวนะไม่มีใครรอดสักราย ฉะนั้นท่านก็รอดได้แล้วก็สะบักสะบอมสุดท้ายท่านอัญเชิญคัมภีร์ไปก็ไปแผ่อยู่ได้ไม่นานท่านก็มรณภาพเหมือนกัน ฉะนั้นก็ถือว่า แต่รูปลักษณ์ของเฮ่งเจีย หรืออันนี้ก็จะเป็นหัวใจก็คือ การหาวิธีปราบมารหาวิธีที่ว่าผจญกับความยากลำบากก็ต้องใช้วิธีหลากหลายอาจจะดื้อด้านอาจจะ อะไรต่างๆแต่ว่าถ้าซัวเจ๋งนี่จะเป็นความหลงตือป้วยไก่ก็จะเป็นกามคุณเพราะว่าเดินผ่านไปอันนี้อยากได้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายฉะนั้นเจ้าแม่กวนอิมก็ปราบหัวใจคือน้ำมาลดน้ำก็คือความเย็น ไม่ให้มันดิ้นรนมากให้มันชุ่มฉ่ำบ้างให้มันมีอะไรตัวช่วยก็คือตัวปัญญาด้วยอันนี้ก็ฝากไว้นะหลายคนอาจจะเห็นต่างก็แล้วแต่นะอันนี้ก็คือฝ่ายวิเคราะห์นะเราก็ไม่ได้ไป เจาะจนเรื่องที่มันขัดแย้งให้ ส่วนที่ลงตัวระหว่างเถรวาทกับ อาจารยวาทหรือว่าของ เถรวาทกับมหายานมหายานเขาก็เรียกไปตามอาจารย์เขาสอนอย่างไรเชื่ออย่างไรจนไม่เหลือเนื้อแท้ ของเถรวาทก็รักษาจนจนไม่รู้จะรักษายังไงก็จะเรียกว่าตีกรอบตีเงื่อนไขทำอะไรจน จนเรียกว่ามันขยายอะไรไม่ได้ก็มีส่วนดีแต่ว่าเราก็มองว่า พุทธศาสนาเนี่ย ไม่เหมือนศาสนาอื่นๆที่ก็มีนิกายชีอะกับชุนนีก็ตีกันเองของโปรเตสแตนต์กับของคาทอลิกก็ตีกันเอง อย่างนี้ของพุทธก็ไม่มาตีกันทั้งสองฝ่ายนะเถรวาท กับมหายานก็ไม่ได้ไปตีอะไรกันนะเหมือนนกสองปีกที่พยุงกับธรรมะได้เผยแผ่ไปก็เป็นปีกทั้งสองข้างนำไปสู่สันติภาพนำไปสู่สันติสุขนะครับฉะนั้นก็จึงอยู่กันได้ ของดาไลลามะเราก็เรียกว่าเป็นพระที่จริงไม่ใช่เป็นพระท่านเป็นลามะ <laughs> ลามะลามินีนะของพระก็มีพระภิกษุพระภิกษุณี ฉะนั้นเราจะบอกเขาเป็นพระหมดเดี๋ยวไม่ทีพระเยซูอีกอ้าวไปพระเยซูเป็นพระด้วยเหรอ <laughs> หนักก็ไปอีก อ้าวพระศิวะอ้าวเรียกเป็นพระอีกพระมีเมียได้พระศิวะ <laughs> ก็ไปใหญ่อันนี้ก็ฝากไว้ในแง่คิดนะครับใครเห็นต่างก็ไม่ได้ว่ากันนะก็จบตรงนี้ก่อน